สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคม ชาแนล สวัสดี FC ที่ติดตามรับชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ ที่ มีความนิยม มีราคาซื้อขาย ราคาเกินหน้าเหรียญ มาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน เหรียญสี่เหรียญนี้ มีราคาแตกต่างกัน ไม่เหมือนกัน มีราคาตั้งแต่ หลักสิบจนถึงหลักร้อย เป็นแบบไหนอย่างไร ไปติดตามรับชมพร้อมกัน ก่อนที่จะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย เราจะ นำคลิป ที่ดีๆ เกี่ยวกับเหรียญที่มีความนิยมมีการซื้อขาย เหรียญหายากเหรียญแปลก มาให้เพื่อนๆ ได้ติดตามรับชมกัน เหรียญแรก เราก็จะให้เพื่อนๆได้รู้จัก กับเหรียญ รุ่นใหม่ ขออภัยกับเหรียญรุ่นเก่าที่ นักสะสมกำลัง เพ่งเล็ง กำลังอยู่ใน สายตาของนักสะสม เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ติด1 ใน 10 อันดับของเหรียญ10รุ่นเก่า ของรัชกาลที่9นะครับแบบพระเศียรเล็ก นี่ก็คือด้านหน้า ด้านหลัง นะครับเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ. 2540 นะครับสภาพ ก็ดูสวยงาม เหรียญนี้ผ่านการใช้แต่ยังสภาพยังดี นะครับ มีนักสะสมหลายๆท่านนะครับแนะนำ ให้ ใครพบเจอก็ให้เก็บ นะครับเพราะว่า จะมีราคาซื้อขายกันในอนาคต นะครับในราคาหลักสิบขึ้นไป นะครับอาจจะเป็น20 บาทถึง50 บาทก็เป็นได้ นะครับ ทางช่องสมาคม ชาแนล ของเราก็ได้นำมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รู้จัก เกี่ยวกับกระแส เกี่ยวกับความนิยม เกี่ยวกับ การซื้อขาย ในที่ผ่านๆมานะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็เคยขายไป 2-3 ชุดสำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้ นะครับ ตอนนั้น ก็ ขายไปในราคาเหรียญละ 13 บาท นะครับ ต่อไปนะครับ อาจจะมีราคาถึงเหรียญละ 20 บาทเลยทีเดียว ก็นำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญที่สอง เหรียญนี้จะเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ นะครับ ลืมไป สำหรับเพื่อนๆ FC ที่ ติดตามรับชมช่องของ สมาคม ชาแนล นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่องสมาคม ชาแนล จะไม่ได้แจ้งจำนวนการผลิต นะครับ ก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ การซื้อขายเกี่ยวกับความแปลก นะครับ มาให้ ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน สำหรับเหรียญนี้ ก็มีราคาซื้อขายกันเหมือนกัน นะครับ เป็นเหรียญ พระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่ 9 เหรียญนี้จะเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2553 นะครับ ราคาซื้อขาย นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อคนขายตกลงกันนะครับสำหรับช่องสมาคม ชาแนล แล้วก็ขายมาตลอด นะครับ ขายมาตลอด ก็ ขายในราคาเหรียญละ 30 บาท นะครับ ก็ขายไป หลายช่องเหมือนกัน นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ เหรียญ ก็มีราคาต่ำลงนิดหนึ่ง เป็นเพราะสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบ นะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ ดูสภาพ ผ่านการใช้ก็ สวยดูนะครับ ราคาก็ น่าจะได้ นะครับ 30 บาทขึ้นไป เหรียญต่อมานะครับ ก็เป็นเหรียญที่ระลึกวาระ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ของ เจ้าฟ้าเพชรรัตน ราชสุดา มีพระชนมายุครบ 84 พรรษา เหรียญนี้ก็กำลังมีความนิยมกัน นะครับ กำลังมีความนิยมเลยทีเดียว นะครับ หลายๆคนหลายๆช่อง ก็อยากได้ ตามหานะครับ ราคาตอนนี้ก็ตามกระแสก็ มีราคาอยู่ที่ เหรียญละ50 บาท นะครับเหรียญละ50 บาทขึ้น นะครับ เหรียญนี้ก็ผ่านการใช้แต่ก็ ดูสวยดี นะครับวิ่งวิ่งอยู่เลย นะครับเหรียญนี้ก็น่าจะ50 ถึง 100นะครับราคา ต่อไปเหรียญสุดท้ายนะครับ <coughs> ขออนุญาตไม่แกะกล่องนะครับ เหรียญสุดท้ายก็คือเหรียญที่มีจำนวนการผลิตน้อย นะครับ ติดอันดับ 3 ของเหรียญ10รุ่นเก่า นะครับติดอันดับ 3 เหรียญนี้ ก็จะเป็นปีพ.ศ. จะเป็นปีพ.ศ. 2541 นะครับ เหรียญนี้ก็ผ่านการใช้ มาอย่างโชคโชน แต่สภาพก็ยัง ดีอยู่ ไม่ ชำรุดมาก นะครับ ราคาเหรียญนี้ก็ อยู่ที่หลักร้อย นะครับ อยู่ที่หลักร้อย ต้นๆ ราคาซื้อขายนะครับก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละช่องก็ ราคาไม่เหมือนกัน คนขายก็แล้วแต่ใครจะขายได้น้อยได้มากนะครับ สำหรับช่องสมาคมชาแนล นะครับไม่ได้รับซื้อ ก็มีแต่ ขายอย่างเดียวนะครับ การทำคลิปก็ไม่ได้ประกาศรับซื้อ นะครับ ทำคลิปแนะนำ ทำคลิปให้ความรู้ ทำคลิป เกี่ยวกับการแบ่งปันเหรียญทำคลิปเกี่ยวกับการจำหน่ายขายเหรียญ นะครับ สำหรับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ